นี่เพราะนั้นเราดู ให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกูที่เราพร่ำพูดกันมาทุกวันธรรมปาฏิโมกข์ ให้ทุกแง่ทุกมุมโดยเฉพาะวันนี้ดูมันในแง่ที่ว่ามันเป็น มารหรือเป็นของมาร เป็นตัวมาร ก็ได้เป็นบ่วงของมารก็ได้มันมีความ มีผลเหมือนกัน แล้วแต่จะพูด อย่างไหนถ้ามารมันก็มีบ่วงมารมันคล้องคอเรา ที่เราไม่สนใจตัวมารสนใจแต่บ่วงมารมันก็คล้องคอเราไม่เหมือนกันมันก็ รู้จักจัดการกับบ่วงมาร ก็เลยถือว่าเทวปุตตมารมันอยู่ที่ความสวยงามนี่เอง อย่าไปโทษผีสางเทวดาจนเชื่อ เรื่องผีสางเทวดาไปเลย มันจะไกลออกไปหรือมันจะโง่มากเข้า ไอ้สิ่งสวยงามใดๆที่มันผูกพันจิตใจของเรานั่นแหละเรียกมันว่าเทวปุตตมาร แล้วก็มองเห็นได้ทันทีว่าหมายมันเต็ม ว่อนอยู่ในอากาศเต็มอยู่ในอากาศจริงๆ เหมือนเจ้าของเขาคุย เราโง่นิดเดียวนะมันพร้อมที่จะ คล้องที่จะ สวมเอาเมื่อไรที่ไหนก็ได้ มันมากเหลือเกิน พอคล้องปั๊บก็หมายความว่าแล้วไอ้กูของกูเกิดแล้วมารทั้งห้าครบบริบูรณ์แล้ว ก็ตายไปทีหนึ่ง ตายไปจากปกติภาพ ที่เราไม่มีความทุกข์ คำว่าปกติภาพหมายความว่าเราอยู่ดีๆอย่างนี้มันไม่มีความทุกข์มันคล้ายๆกับเป็นใน ธรรมชาติเดิมบริสุทธิ์อยู่นั่นมันไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นร้อนอะไร พอเราติดบ่วงมารปั๊บก็คือตายไปทีหนึ่งจากสภาพเดิม ก็เป็นทุกข์โดยอาการใดอาการหนึ่ง ทุกข์ขมหรือทุกข์หวานหรือทุกข์อะไรก็ทุกข์หอมหรือทุกข์เหม็นก็มันทุกข์ทั้งนั้นนะ เพราะมันมี ได้ทั้งนั้นเลย ถ้าต้นเหตุมันมีจากความยั่วยวนมันก็ทุกข์ไปอย่างถ้าว่ามัน ทำให้เกลียดชังอิจฉาอาใจมันก็ทุกข์อย่างหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าเราอยู่ในท่ามกลางกองทุกข์นะมันหมายความว่าอย่างไร ท่ามกลางสิ่งที่จะทำให้เราเป็นทุกข์ ได้ ในขณะจิตเดียวในพริบตาเดียวนี่ นี่เราก็มีอะไรเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกัน ถ้าเรียกเป็นเครื่องรางก็เป็นเครื่องรางของพระพุทธเจ้า คือสติปัญญาความรู้โพธิ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเครื่อง ทำให้เราเหมือนกับพระพุทธเจ้าไปเสีย ก็เลยไม่ติดบ่วงมารแล้วก็ท้าทายมารเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านท้า นี่คือข้อที่ ว่าไอ้ตัวกูของกูมันเกี่ยวกับมารเกี่ยวกับพระยามารอย่างนี้ เกี่ยวจนถึงกับว่ามันนั่นแหละคือมาร ตัวกูของกูนั่นแหละคือมาร ตัวกูเกิดของกูเกิดเมื่อไรก็เป็นมารครบทั้งห้า ปัญจมารา มารทั้งห้าครบเมื่อนั้น ตัวกูของกูเกิดเมื่อไรมารทั้งห้าเกิดครบเมื่อนั้น ไอ้เราก็แหลกลานไปพักหนึ่ง จนกว่าหมดเหตุหมดปัจจัยดับไปคืนสู่สภาพปกติอีก แล้วเดี๋ยวก็เผลอไปติดบ่วงมารอีกทางนั้นทางนี้ทางตาทางหูทางจมูกก็ ระวังเอาแล้วเอากันแล้วกัน ที่เราพูดกันอยู่เสมอเสมอถึงข้อที่ว่า ถ้าเราไปอยู่ในที่สงบสงัดคนเดียวนั่นนะ มันโอกาสมีน้อยนะที่จะเข้าไปในบ่วงมาร แต่พอเราเกี่ยวข้องกับบุคคลสิ่งของอะไรหรือสังคมอันนี้มันโอกาสมันมีมากนะที่จะเข้าไปในบ่วงมาร ทีนี้อย่างไหนมันดีกว่า จะมาถือศีลในมุ้ง ยุงไม่กัดหรือว่าจะไปนั่งไอ้ที่ทุ่งนาที่ยุงมันชุม จะถือศีลตรงไหนดี มองให้ดูมองดูให้ดีมันคนละแง่ ถือศีลในมุ้งยุงมันไม่มีมันก็ไม่กัด มันก็ง่ายเป็นเด็กเล่นไปเลย ทั้งถ้าจริงกันสักหน่อยก็ต้องมาถือศีลนอกมุ้งสิ ให้ยุงมันชุมๆด้วย ถ้าว่าเราอยากจะผจญมารเหมือนพระพุทธเจ้ากันบ้างก็ลองออกมา สู่สภาพปกติมีการสังคมมีการไป การมาการดูการแลการอะไรอยู่อย่างนี้นั่นนะมันจะได้ รบสู้กับมาร จะสนุกหรือไม่สนุกจะแพ้หรือจะชนะมันจะได้รู้กันไป ถ้าไปเก็บตัวอยู่เสียในที่ที่ไม่ค่อยได้มีอะไร เข้าถึงนัก มันก็ง่าย มันจะทำให้หย่อนสมรรถภาพ ถ้าเราไปอยู่ในที่ที่ไม่สามารถจะ ติดต่ออายตนะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย เหลืออยู่ทางใจอย่างเดียวมันก็ยังเกิดมารได้อยู่นะ มันวกไปไอ้เรื่องในอดีตหรือเรื่องอนาคตก็ตาม ไปเอาไอ้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในอดีตหรือในอนาคตก็ตามมาเป็นใน บ่วงของมารจนได้มันแต่มันน้อยกว่า มันน้อยเข้ามามาก แต่ถ้าเราอยู่โดยชีวิตปกติและยิ่งอยู่ท่ามกลางสังคมที่มันยุ่งเหยิงเนี่ยแล้วมันก็รวยบ่วงมารมากไปด้วยบ่วงมาร ที่ก็เหลืออยู่แต่ว่าเราจะเป็นนักสู้ กันแค่ไหน นี่ถ้าเก่งมันต้องเก่งที่นี่ ไม่ใช่เก่งอยู่ในมุ้ง รวมความว่าเอาละรบสู้ผจญมารกันตรงที่มันเกิดตัวกูของกูนะ ตรงไหนมันเกิดตัวกูของกูตรงนั้นนะรบกันกับมารผจญมารให้ชนะมารจนได้ จึงจะเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ผู้ชนะมาร นี่เรื่องตัวกูของกูคือมารมัน เป็นอย่างนี้ ให้สรุปใจความ เอาไว้ให้ได้ เป็น หลักอีกอันหนึ่ง ว่าตัวกูของกูเนี่ยคือมารครบทั้งห้า เกิดตรงไหนเมื่อไรก็มีตรงนั้นเมื่อนั้น เพราะว่าบ่วงของมารปลิวว่อนอยู่เต็มไปในอากาศ แล้วระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่ท่านว่าฉันทำลายหมดแล้วฉันฆ่าแกแล้ว มันร่องรอยของฉันแกจึงไม่รู้จัก เพราะฉันอยู่ในสภาพเหนือสูงกว่าที่แกจะรู้จักฉันได้ มันจะอ่านให้ฟังอีกทีว่า พญามารเขาว่า ยังวทันติมะมะยิทันติ คนเขากล่าวสิ่งใดว่าของกู เยวทันติอหันติยะ และกล่าวผู้ใดว่าตัวกู เอตเจเตมโนอัตถิ ถ้าจิตของท่านคล้องอยู่ในสิ่งเหล่านั้น นะเมสมณโมกขสิ สมณะเอ๋ยเจ้าไม่พ้นมือเราไปได้ดอก พญามารเขาท้าทายพระพุทธเจ้า อย่างนี้ ทีนี้พระพุทธเจ้าก็โต้กลับไปว่ายังวทันตินตังไมหัง คนเขากล่าวสิ่งใดว่าของกูเราไม่กล่าวสิ่งนั้นว่าของกู เยวทันตินเตอหังคนใดกล่าวว่าตัวกูเราไม่ได้กล่าวคนนั้นว่าตัวกู เฮวังปาปิมชานาหิ มารเอ๋ยเจ้าจงรู้จักเราว่าเราเป็นคนอย่างนี้ นะเมมัคคัมปิทักขสิ แม้แต่ร่องรอยของเราเจ้าก็เข้าใจไม่ได้ หมดพอทีวันนี้